นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ 10 อันดับรถเก๋งเกียร์ออโต้คุณภาพดี ราคาประหยัดไม่เกิน 600,000 บาท รถเก๋งยิ่งเป็นรถเก๋ง4ประตู เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากสำหรับการใช้งานหรือใช้ในครอบครัว หรือใช้ชีวิตประจำวัน ไม่แปลกที่หลายครอบครัวมักจะมองหารถเก๋งราคาถูกและคุณภาพดีไว้สักคันหนึ่ง แต่พอลองค้นหารถยนต์ราคาถูกที่เป็นเกียร์ออโต้เปรียบเทียบราคารถยนต์ไปสักพักก็เริ่มตาลาย ตัดสินใจไม่ค่อยได้สักที ซื้อรถเก๋งออโต้รุ่นไหนดี วันนี้ Car of No ได้รวบรวม 10 รถเก๋งราคาถูก ราคาไม่เกิน 600,000 บาท ที่คุณภาพเยี่ยม น่าซื้อในปี 2021 นี้ ว่าแต่จะมีรุ่นอะไรกันบ้าง Car of No จะพาทุกท่านไปดูกันเลยครับ Honda Brio Amaze SV CVT ปี 2016 ด้านฟีเจอร์ใหม่บน Honda Brio 2016 และ Honda Brio Amaze 2016 ระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ในส่วนของด้านเครื่องยนต์ยังเป็นรุ่นเดิม SOHC iVTEC ขนาด 1.2 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว 90 แรงม้า ที่มาพร้อมชุดเกียร์ใหม่แบบ CVT Earth Dream ให้ความคล่องตัว พร้อมให้อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานมลพิษระดับยูโร 4 Honda Brio 2016 และ Honda Brio Amaze 2016 รูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยขึ้น ประกอบด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าใหม่สไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอยลายใหม่ ชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟหรี่แบบ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้า สปอยเลอร์หลังดีไซน์สปอร์ต Honda Brio 2016 และ Honda Brio Amaze 2016 การออกแบบภายในห้องโดยสารที่ไร้ความรู้สึกที่พรีเมียมยิ่งขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สาย เพิ่มช่องเชื่อมต่อ USB ชุดเรือนไมล์แสดงข้อมูลแบบ MID ระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่มาในทุกรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็นถุงลมอัจฉริยะด้านคนขับ ISRS ถุงลมด้านผู้โดยสารด้านหน้า SRS ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบสัญญาณกันขโมย Honda Brio Amaze SV CVT ปี 2016 หรือ Honda Brio เป็นรถเก๋งรุ่นที่ออกมาช่วงเดียวกับตัว Honda Brio 2016 แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ โดยรายละเอียดของเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ ความประหยัดพลังงานไปจนถึงห้องโดยสารจะไม่ต่างจากรุ่นเดิมปกติ แต่ในรุ่น Brio Sport คันนี้จะเพิ่มชุดแต่งและฟังก์ชันพิเศษขึ้นมาจากรุ่นปกติ ทั้งระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ Honda Smart Gear System ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ One Push Ignition System ใครที่ชอบรถเก๋ง Honda Brio ปี 2016 แต่อยากจะจัดเต็มในเรื่องของเทคโนโลยีต้องรุ่นนี้เลยครับ ในส่วนของราคา Honda Brio Amaze SV CVT 2016 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 579,000 บาท Honda Brio Amaze V CVT ปี 2016 Honda Brio Amaze ปี 2016 คันนี้ บอกเลยครับ ว่าใครที่ต้องการรถยนต์สำหรับขับในเมืองแบบประหยัดน้ำมัน และติดแบรนด์ Honda ไว้ Honda Brio Amaze คันนี้ตอบโจทย์แบบสุดๆไปเลยครับ ด้วยการเป็นรถอีโคคาร์ที่มากับการออกแบบให้กระทัดรัด เหมาะสำหรับขับขี่ในเมือง เข้าตอกซอกซอยไหนก็สะดวกจอดง่าย แถมภายในรถเก๋งยังจัดเต็มด้วยฟีเจอร์ที่คนในเมืองต้องการ ทั้งเครื่องเสียงวิทยุ MP3 ช่องชาร์จ USB และช่องการเชื่อมต่อสำหรับสมาร์ทโฟนทั้งแบบ AUX และระบบบลูทูธ ขับง่ายด้วยพวงมาลัย Power แบบไฟฟ้า พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันของรถเก๋งอีกด้วย คุ้มค่าสุดๆ ทั้ง New Honda Brio และ New Honda Brio Amaze ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ SOHC i-VTEC ขนาด 1.2 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว 90 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิด 110 นิวตันเมตร ที่ 4,800 รอบต่อนาที เสริมการควบคุมด้วยระบบเกียร์ CVT ใหม่ ที่พัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream พร้อมให้อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานมลพิษระดับยูโร 4 สำหรับระบบช่วงล่าง เริ่มจากระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut อิสระ พร้อมเหล็กกันโคลง ระบบการสั่นสะเทือนหลังแบบ Torsion Beam แบบ H Shaft ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกที่มีช่องระบายความร้อน ส่วนระบบเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรก และระบบพวงมาลัย Rack and Pinion พร้อม Power ผ่อนแรงแบบไฟฟ้า EPS ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ 517,000 บาท Honda City S Turbo ปี 2019 All New Honda City 2019 ถึง 2020 Honda City ใหม่ ใช้เครื่องยนต์ใหม่ขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบ ที่มีความโดดเด่นด้านสมรรถนะในการรีดความเร็วในช่วงต้น ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันเกินเครื่องยนต์ 1.5 ทั่วไป แบบ Double Overhead Camshaft DOHC 3 สูบ 12 วาล์ว VTEC Turbo ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบหัวฉีด Multi Point PGM FI ประเภทของน้ำมันใช้น้ำมันสูงสุด E20 ความจุ 988 ซีซี เส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบคูณช่วงชัก 73.0 คูณ 78.7 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 10.0 ต่อ 1 กำลังอัดสูงสุด 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 173 นิวตันเมตร 4,700 รอบต่อนาที ควบคุมการทำงานเปิดปิดลิ้นปีกผีเสื้อแบบอิเล็กทรอนิกส์ DBW All New Honda City 2019 ถึง 2020 ใช้ระบบเกียร์ CVT พร้อมระบบ Shifting Control of Cornering Gravity and G Design Shift ที่สามารถสร้างอัตราเร่งได้อย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเพิ่มความนุ่มนวลให้กับสุนทรีในการขับขี่ แต่ก็ยังสามารถสนุกได้ด้วย Paddle Shift ที่จะให้อารมณ์เกียร์ธรรมดาได้อย่างดี สามารถทำ Engine Brake ได้ด้วย ส่วนในรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดาใส่มาเป็น 5 สปีด ที่ทำให้อัตราทดเน้นการขับขี่ที่สนุกสนาน Honda City S Turbo ปี 2019 อันนี้คือเบอร์หนึ่งของตลาดสำหรับรถเก๋งราคาถูกอย่างรถซิตี้คาร์ไม่ว่าจะออกมากี่โฉม ชื่อ City ก็ยังครองใจชาวเมืองอย่างไม่รู้คลาย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะ Honda City นอกจากออกแบบได้มาอย่างสวยงามน่าขับขี่ ขนาดตัวรถกำลังพอเหมาะกับการขับขี่ในเมือง ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุด 122 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT พร้อมขับขี่ นอกจากนั้นรถเก๋งยังมีระบบความปลอดภัยขณะขับขี่ทั้ง VSA ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดอยู่บนทางลาดชัน HSA ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก และอื่นๆ อีกมากมาย จัดที่ Honda จัดเต็มมาให้รถยอดฮิต ยอดนิยมของแบรนด์คันนี้ หากคุณซื้อรถเก๋งคันนี้ไปแล้วจะขับง่าย ขายต่อคล่อง มีศูนย์บริการมากมายอีกด้วย ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ 579,500 บาท Mazda 2 1.3e ซีดาน ปี 2019 Mazda 2 1.3e ซีดาน 2019 หรือ Mazda 2 รถเก๋งซีดานยอดนิยมของชาวกรุงเทพ เพราะเป็นรถเก๋งราคาถูกที่มีสมรรถภาพสูง ห้องโดยสารนั่งสบาย แถมโฉมปี 2019 นี้ยังสวยงามโฉบเฉี่ยว มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 1,299 ซีซี เกียร์ออโต้ 6AT และยังอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันด้านความปลอดภัยชั้นนำที่หลายคนบอกเลยว่าเทคโนโลยีที่ทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นอย่างมากเลยครับ แถมระบบความบันเทิงในห้องโดยสารยังจัดเต็มด้วยระบบ MZD Connect เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เชื่อมต่อกับระบบความบันเทิง เครื่องเสียงในรถยนต์ของคุณให้เข้ากับสมาร์ทโฟน เพื่อควบคุมจัดการ โดยสามารถทำงานร่วมกับปุ่มควบคุมบนพวงมาลัย Power ได้อย่างดีเลยทีเดียว ทางด้านเครื่องยนต์ของ New Mazda 2 มีให้เลือก 2 ขุมพลังเหมือนเช่นเคย ตามกฎของ Eco Car Phase 2 ซึ่ง Mazda 2 เป็นรุ่นแรกที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการลงทุน BOL นี้ ปล่อยก๊าซ CO2 ไม่เกิน 100 กรัมต่อกิโลเมตร มาตรฐานมลพิษยูโร 5 ทำอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันไม่ต่ำกว่า 23.25 กิโลเมตรต่อลิตร ติดตั้งระบบเบรก ABS EBD BA เป็นมาตรฐานทุกรุ่นย่อย ติดตั้งระบบควบคุมการทรงตัว VSA เป็นมาตรฐานทุกรุ่นย่อย ส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 Skyactiv G เครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด 1.3 ลิตร 1,299 ซีซี 4 สูบ แถวเรียง 16 วาล์ว กระบอกสูบคูณช่วงชัก 71.0 คูณ 82.0 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 12.0 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 93 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 123 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุด E20 ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 Skyactiv G เดิมมีรุ่นย่อย มีทั้ง Standard High High Connect และ High Plus ปรับรุ่นย่อยใหม่ เครื่องยนต์เบนซินจาก 4 รุ่นย่อยเป็น 5 รุ่นย่อย 1.3e ราคา 546,000 บาท 1.3C ราคา 62,000 บาท 1.3S ราคา 627,000 บาท 1.3S ราคาเทอร์ 648,000 บาท 1.3 SP ราคาจะอยู่ที่ 690,000 บาท ดีเซล 1.5 Skyactiv D เครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D ขนาด 1.5 ลิตร 1,499 ซีซี 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว กระบอกสูบคูณระยะชัก 76.0 คูณ 82.5 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 14.8 ต่อ 1 กำลังอัดสูงสุด 105 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ในส่วนของดีเซล 1.5 Skyactiv D เดิมมี 3 รุ่นย่อย Standard High Connect และ High Plus L ปรับรุ่นย่อยใหม่ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลจาก 3 รุ่นย่อย เหลือ 2 รุ่นย่อย จาก 1.5 XD ราคา 782,000 บาท และ 1.5 XDL ราคา 799,000 บาท ในส่วนของราคา Mazda 2 1.3e ซีดาน 2019 อยู่ที่ประมาณ 546,000 บาท Mitsubishi Attrage GLX CVT ปี 2019 Mitsubishi Attrage ปี 2019 เครื่องยนต์และสมรรถนะ Mitsubishi Attrage ปี 2019 ยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์ DOHC 12 วาล์ว เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร สามารถสร้างแรงม้าได้ถึง 78 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุด 100 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที เพิ่มสมรรถนะด้วยระบบ CWR ที่จะเป็นตัวช่วยให้เครื่องยนต์ Mitsubishi Attrage ปี 2019 ลดแรงเสียดทานลง ทำงานคู่กับระบบ MIVEC ทำให้ตอบสนองต่ำๆได้อย่างยอดเยี่ยม Mitsubishi Attrage GLX CVT ปี 2019 หรือ Attrage ปี 2019 เป็นรถเก๋งอีโคคาร์จาก Mitsubishi ที่สร้างเสียงฮือฮาได้ตั้งแต่เปิดตัว เพราะนอกจากจะจัดฟังก์ชันมาเต็มทั้งระบบความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบกระจายแรงเบรก ป้องกันการลื่นไถล ช่วยการออกตัวทางลาดชัน ฟังก์ชันความบันเทิงในห้องโดยสาร ทั้งหน้าจอระบบสัมผัส พร้อมช่อง DVD พร้อมสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน พวงมาลัยเป็นแบบ power พร้อมปุ่มควบคุม สตาร์ทด้วยปุ่ม ได้ตามฉบับรถเก๋งทันสมัย ครบทุกความต้องการแบบเหลือๆ แถมยังเปิดราคาเทียบเท่ากับ Toyota Yaris Active Entry รุ่นปีเดียวกันด้วย เรียกว่าแฟน Yaris อาจมีบางส่วนปันใจมารับ Attrage คันนี้ด้วยเลย ใช้ในเมืองก็คุ้ม ขับทางไกลก็ประหยัดน้ำมัน ในส่วนของราคา ราคาอยู่ที่ 529,000 บาท นิสสัน อ m มิร่าตัว E ปี 2019 สำหรับนิสสัน อ m มิร่ารุ่นปี 2019 มาพร้อมกับ Display Auto หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธและ Apple CarPlay ได้ รวมถึงฟังก์ชันจอแสดงภาพด้านหลัง Rear View Monitor เพื่อความสะดวกในการถอยจอด นิสสัน อ m มิร่ารุ่นปี 2019 ตั้งแต่รุ่น 1.2S MT ขึ้นไปจนถึงรุ่น 1.2 VL Tech ยังนำเสนอรูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยและมีสไตล์ ด้วยไฟหน้าฮาโลเจน พร้อมฟังก์ชันระบบไฟหน้า Follow Me Home ใหม่ พร้อมกระจกมองข้างใหม่ มีสัญญาณไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวกระจก ทั้งนี้นิสสัน อ m มิร่ารุ่นปี 2019 มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก EBD และระบบเสริมแรงเบรก BA โดยขุมพลังยังคงใช้เครื่องขนาด 1.2 ลิตร สมรรถนะ 79 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุด 106 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์แปรผันอัจฉริยะ CVT ชูจุดเด่นด้านอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และปล่อยมลพิษต่ำกว่า 120 กรัมต่อกิโลเมตร ถ้าใครชอบการออกแบบรถเก๋งแบบของ Almera S ให้มีการขับขี่ที่สบาย ห้องโดยสารที่กว้างขวาง และเกียร์ออโต้ แต่ก็ยังแอบอยากได้ฟังก์ชันความบันเทิงภายในห้องโดยสารที่ Almera ไม่มีให้มา เราขอแนะนำให้คุณเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แล้วซื้อนิสสัน Almera ตัว E คันนี้เลยครับ เพราะนอกจากรถเก๋งจะดีไซน์สวยงามตามแบบฉบับ Almera แล้ว ฟังก์ชันต่างๆ ยังอัปเกรดจาก Almera S แบบจัดเต็มไปเลยครับ ทั้งพวงมาลัย Power พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม พร้อมวิทยุ MP3 พร้อมช่องเชื่อมต่อภายนอก นอกจากนั้นยังเพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัย ทั้งเทคโนโลยีสัญญาณเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์ด้านหน้าขณะขับขี่อัจฉริยะ และเทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะที่ Almera S ไม่ได้มีอีกด้วย ซึ่งหากรถเก๋งราคาถูกไม่เกิน 600,000 บาทแบบนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก Eco Car ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ในส่วนราคาจะอยู่ที่ 509,000 บาท นิสสันอเมร่าตัว S ปี 2019 นิสสันอเมร่าตัว S หรือ Almera S รถเก๋งจากแบรนด์ที่คนไทยคุ้นเคย ซึ่งเปิดตัวรถซีดานอีโคคาร์ในปี 2019 ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆ เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะครอบครัวคนเมืองที่ต้องการการขับขี่ที่สะดวกสบาย ห้องโดยสารที่กว้างขวาง และฟังก์ชันความปลอดภัยที่ตอบโจทย์การขับขี่ที่แบบสุดๆ โดย Almera S มาพร้อมรายละเอียดเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ รหัส HRAO ของนิสสันอเมร่าใหม่ ให้กำลังสูงสุด 100 PS ที่ 5,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 152 นิวตันเมตร ที่ 2,400 ถึง 4,000 รอบต่อนาที มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูงสุด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นรถเก๋งรุ่นเดียวที่ให้เกียร์ออโต้มานะครับ แถมเทคโนโลยีการขับขี่ก็ยังมาพร้อมทั้งพวงมาลัย power และระบบกระจายแรงเบรก ระบบป้องกันล้อล็อก เทคโนโลยีช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และอื่นๆอีกมากมาย แต่เสียดายที่ระบบความบันเทิงในห้องโดยสารจะน้อยไปนิดหน่อย ไม่มีพวกหน้าจอสัมผัสหรืออื่นๆ ตามที่รถสมัยนี้มีกัน แต่ถ้าบวกลบกันแล้ว การได้รถเก๋งเกียร์ออโต้ราคาถูกแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มมากครับ ในส่วนของเครื่องเสียงไปติดเองก็ได้ ราคารถจะอยู่ที่ประมาณ 499,000 บาท นิสสันอเมร่าตัว V ปี 2019 นิสสันอเมร่า 2019 Minor Change ใหม่ ถูกเพิ่มระบบไฟหน้า Follow Me Home ช่วยส่องสว่าง หลังจากดับเครื่องยนต์ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 15 นิ้ว ภายนอกของรุ่นเกียร์อัตโนมัติมาพร้อมชุดแต่ง Sportec ทั้งหมด ภายในห้องโดยสารติดตั้งพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ D-Shape ย่อมาจากรุ่นโน้ต เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ระบบนำทางผ่านสมาร์ทโฟน และแสดงภาพจากกล้องมองหลังได้ อุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆของ Almera 2019 ใหม่ ประกอบด้วยไฟหน้า Multi Reflector Halogen ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน LED กุญแจอัจฉริยะ Intelligent Key พร้อมปุ่มสตาร์ท ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS และ EBD เซ็นเซอร์กะระยะท้ายเป็นต้น ทุกรุ่นถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ ความจุ 1.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 79 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 106 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT และเกียร์ธรรมดา 5 สปีด นิสสัน อเมร่าตัว V หรือนิสสันอเมร่ารุ่น V ปี 2019 เป็นรถเก๋ง 4 ประตู อเมร่าตัวรองท็อปที่จัดเต็มทั้งเครื่องยนต์และฟังก์ชันใช้สอยภายใน ที่เพิ่มจากรุ่น E แบบครบครัน ทั้งชุดแต่งพร้อมระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ Nissan Connect ที่มีเครื่องเสียง จอสั่งการระบบสัมผัส 8 นิ้ว กล้องมอง 360 องศา ไลฟ์สไตล์คนเมืองเป็นอย่างไร Almera V พร้อมตอบสนองทุกรูปแบบ ในส่วนของราคา Nissan Almera V 2019 นั้น จะอยู่ที่ราคาประมาณ 199,000 บาท Suzuki Ciaz GL Plus CVT ปี 2019 Suzuki Ciaz GL Plus CVT 2019 รถเก๋งซีดานสไตล์สปอร์ตจาก Suzuki คันนี้มาพร้อมข้อดีที่ครบทุกความต้องการเลยครับ ทั้งห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งสบาย เทคโนโลยีการขับขี่ปลอดภัย ระบบช่วยขับ ช่วยเบรก และอื่นๆ ครบครัน พร้อมช่วยประหยัดน้ำมัน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเงินในกระเป๋า โดยอัตราการกินน้ำมันของ Suzuki เขาเคลมไว้ที่ว่า Ciaz 2019 คันนี้กินน้ำมันเพียง 20 กิโลเมตรต่อลิตร ไปจนถึงฟังก์ชัน ความบันเทิงในห้องโดยสาร ทั้งเพลง ระบบนำทาง ระบบเชื่อมต่อ เรียกได้ว่ามาครบเลยทีเดียว จบที่รถเก๋งคันนี้เลยครับ ไม่แปลกที่หลายคนต้องเริ่มสนใจแบบ Suzuki เกิดมาเพื่อ Ciaz คันนี้ Suzuki Ciaz รถยนต์อีโคคาร์ด้วยดีไซน์สปอร์ตเนียบ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.25 ลิตร VVT 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุดที่ 91 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 118 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT พร้อมระบบขับเคลื่อน 2WD โดยมีอัตราความสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตร การออกแบบห้องโดยสารที่กว้างขวาง สบาย และพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ทำให้เป็นรถที่ขับขี่ได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว และการประหยัดน้ำมันอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ของ Suzuki Ciaz GL Plus CVT 2019 จาก GL CVT 2018 หน้าจอสัมผัสขนาด 6.2 นิ้ว เพิ่มสเกิร์ตหน้า เพิ่มสเกิร์ตข้าง เพิ่มสเกิร์ตหลัง เพิ่มสปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 กล้องมองหลัง เพิ่มเงิน 9,000 อุปกรณ์ภายนอกของ Suzuki Ciaz RS ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจกสีตัดแสง ไล่ฝ้ากระจกหลัง ที่ปัดน้ำฝน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกมองหลังปรับแสงแบบกลางวันและกลางคืนได้ ยางและล้อ 185/65 R15 บวกล้อกระทะ พร้อมฝาครอบดุมล้อ อุปกรณ์ภายในของ Suzuki Ciaz RS ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ด้านหน้า 3 ตำแหน่ง ตอนกลางห้องโดยสาร 3 ตำแหน่ง บริเวณคอนโซลด้านล่าง แผงบังแดดคู่หน้า พร้อมช่องเสียบนามบัตรด้านคนขับ พร้อมกระจกแต่งด้านหน้า ด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า มือจับผู้โดยสาร 3 ตำแหน่ง ที่วางแก้วน้ำและที่วางขวดน้ำ 8 ตำแหน่ง ช่องเก็บสัมภาระบริเวณประตูหน้าหลัง ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลาง ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลหน้า ด้านล่าง พร้อมไฟส่องสว่างแบบฝาปิด ช่องจ่ายไฟสำรอง 12 โวลต์ บริเวณคอนโซลกลางด้านล่าง ที่พักเท้าสำหรับคนขับ มือจับประตูด้านในโครเมียม เบาะนั่งด้านหน้า พร้อมผนังพิงศีรษะ 2 ตำแหน่ง ปรับตำแหน่งสูงต่ำบริเวณคนขับ เบาะนั่งด้านหลัง ผนังพิงศีรษะแบบ Integrated 2 ตำแหน่ง ที่วางแขนด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนของราคา Suzuki Ciaz GL Plus CVT ปี 2019 นั้น อยู่ที่ 568,000 บาท Toyota Yaris Ativ Entry ปี 2019 Toyota Yaris Ativ คือรถเก๋งซีดานอีโคคาร์จากแบรนด์ Toyota ยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทย แถมยังเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอีกต่างหาก แต่จัดอันดับจากที่ไหนก็ต้องมีชื่อของรถยนต์รุ่นนี้ติดด้วยทุกครั้งไปนะครับ โดยในรุ่นปี 2019 นี้ Yaris Ativ นอกจากภายนอกจะออกแบบให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น เน้นความคมชัดของเส้นเงา ไฟหน้าแบบ LED Light Guiding ภายในรถเก๋งยังจัดเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งระบบเครื่องเสียงพร้อมหน้าจอสัมผัส ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธได้ พวงมาลัยแบบ Power พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ระบบสตาร์ทด้วยปุ่ม และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นรถที่ทันสมัยไม่น้อยหน้าแบรนด์อื่นเลย ในด้านของเครื่องยนต์ Ativ Entry มาพร้อมเครื่องยนต์ 3NR FKE Dulux VVTi ขนาด 1.2 ลิตร 92 แรงม้า แต่ปล่อยมลพิษน้อย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้มาตรฐานยูโร 5 เป็นรถเก๋งราคาถูกที่ชาวเมืองชอบมาก นั่งสบาย ฟังก์ชันครบ ไปต่อง่าย แถมรถเก๋งราคาไม่เกินแสนอีกต่างหาก ในส่วนของราคา ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 529,000 บาท